แฉเปิดบ่อนเย้ยฟ้าท้าดิน เซียนพนันไม่หวั่นโควิด-19 ชาวบ้านกลัวแพร่เชื้อในชุมชน ชาวบ้านรายหนึ่งแอบถ่ายภาพการลักลอบเปิดบ่อนการพนัน ตั้งแต่หวยใต้ดิน ไฮโล ไพ่ป๊อกเด้ง และการพนันถั่ว โดยมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้ามือ บริเวณถนนเลียบคลอง11 ทั้งนี้สถานที่ดังกล่าวอยู่ในเขตจังหวัดปทุมธานี โดยนำภาพถ่ายมามอบให้กับสื่อมวลชน เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด-19 เพราะมีเซียนมวยเข้ามาลักลอบร่วมวงเล่นการพนัน รวมกับหญิงและชายประมาณ 20-30 คน ล้อมวงการเล่นพนัน ที่ผ่านมาไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าร้องเรียน เพราะมีกลุ่มคนอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมอยู่ เกรงว่าจะได้รับอันตราย จึงใช้โทรศัพท์มือถือ แอบถ่ายและนำหลักฐานเป็นภาพ ซึ่งเป็นพฤติกรรมชัดเจนมามอบให้ ซึ่งในภาพถ่ายนั้นสามารถระบุตัวของบุคคลได้ชัดเจนว่าเป็นใครมาจากไหน มีที่อยู่แห่งหนตำบลใด ด้านชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวว่า บ่อนดังกล่าวอยู่ภายในซอยที่ไม่มีชื่อ ตำบลนพรัตน์ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ขณะนี้ชาวบ้านหวาดกลัว เพราะทราบว่ามีเซียนมวยเข้ามาเล่นการพนันหลายคน จากหลายพื้นที่ เข้ามาเล่นนานกว่า 3 สัปดาห์แล้ว อาจจะนำเชื้อโรคโควิด-19 มาแพร่ระบาดในพื้นที่ก็ได้ วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบดำเนินการแก้ไขโดยด่วน วันหนึ่ง มีนักพนันเวียนเข้าออกวันละประมาณ 100 คน มีรถยนต์จอดริมถนนเป็นทางยาว และลงไปจอดในท้องนาเป็นจำนวนมาก มีเสี่ยเจ้าของโรงหมูเป็นเจ้ามือ โดยใช้บ้านของคนใกล้ชิด เปิดบ่อนดังกล่าว วอนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองผู้เกี่ยวข้องดำเนินการ